แบนยนจนจะ
ได้เลย
เอานม
เอาแป้งเอานมเอาแล้วดู
เอา down again.
โอเค fall down again เอาลงมาเก็บค่ะ ลงมาเก็บค่ะ แต่ถ้าคราวนี้คุณเมย์ทำหล่นอีกเนี่ย แล้วมันมีแป้งอยู่ข้างในมันจะสกปรกมากเลยนะคะลูก แล้วคุณแม่ไม่โอเคนะคะถ้าอย่างนั้นนะคะ โอเค เอาขึ้นมาใหม่ อ่ะ ต้องใส่อะไรบ้างคะจำได้ไหม เมย์จำได้ไหมเอ่ยต้องทำ
ใช่แบบ
ใส่แป้ง โอเคเอาแม่ใส่แป้งให้ ใส่แป้งกี่ช้อน เอาแป้งกี่ช้อน หนึ่ง กี่ช้อน สอง โอเค
Six.
สาม โอเค อ่ะ ใส่แป้ง2ช้อน เอาแล้วใส่อะไรอีกคะ จำได้ไหมคะ แม่ใส่ผงฟูนิดหน่อย โอเคไหมโอเค อ่ะ ใส่ผงฟูนิดหน่อย เอาคนเข้าไป แล้วหลังจากนั้น คุณแม่ใส่อะไร อันนี้คือ
ไทย
ใส่ไข่ โอเค เอาเมียคนค่ะ แล้วหลังจากนั้นใส่อะไรอีกดี ใส่อะไรอีก
ใส่
ใส่ อุ้ย ระวัง
นม
ระวัง ใส่นม เอาเมียคนค่ะ เมียคน โอเค คนดีๆ มาช่วยกัน คุณแม่ช่วยด้วย โอเค โอเค ได้ยัง เข้ากันยัง เข้ากันยังคะ เข้ากันยัง ขอบคุณค่ะ หนูจะทำเลอะเนาะ เอาเมียคนกันให้สะอาด เอ้ย คนกันให้เข้ากันก่อน แล้วเดี๋ยวตรงนี้คุณแม่จะเก็บ เดี๋ยวแม่ไปเอาเครื่องดูดฝุ่นมา
Mommy,
จ้าลูก
do you trim my hands?
อ่าฮะ เดี๋ยวคุณแม่เช็ดมือให้ได้ค่ะ อือฮึ
Yeah.
ทำไมมันเปื้อนได้อะลูก มันเปื้อนได้ยังไงเนี่ยฮะ อ่ะไป พอ อ่ะ คราวนี้เดี๋ยวเราไปจุดไฟกันก่อน โอเค ไปตั้งไฟไป
I want to a penny hot bun.
Hot cross bun hot cross bun อ้าว ใครจะตัก ใครจะเป็นคนตัก
Here.
เมียตัก รอก่อนเนาะ มันยังไม่ร้อนเลยกับกระทะน่ะ เอาอีกอันนึง เอาอีกอันนึงไหม เอาอีก เอาอีก อ่ะ อันนี้ไหม โอเค พอไหม พอยัง พอยัง
My miss on this.
ค่ะ คุณแม่เห็นแล้วค่ะลูก อ่ะ เมย์เป็นคนถือ แม่ว่าแม่ต้องเทอีกหน่อยเดี๋ยวเพิ่งดีใจเย็นดิ มันจะออกมาเป็นรูปอะไรก็ไม่รู้เนี่ยแพนเค้กของเมียเนี่ยฮะ เมย์ต้องรอแป๊บหนึ่งให้มันไอ้นี่ก่อนนะลูกแล้วหนูค่อย flip แล้วแผ่นโอ้ <laughs> เริ่มได้ยังเริ่มได้ยังเริ่มได้ยังเดี๋ยวลองดูก่อน ลองดูก่อนยังไม่ได้มาคุณแม่ช่วยอันนี้คุณแม่ทำให้ดูก่อน เมื่อวานนี้เมียจำได้ไหมว่าเมียรีบกลับมันมีฟองปุ๊บปั๊บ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 แต่พอฟองมันเกิดขึ้นเยอะๆแล้วเราค่อย flip ดีไหมคะ ได้ยัง อันไหนลอง flip สิลอง flip สิ มันยังไม่ได้ดีนะเนี่ย โอ้ยเละ <laughs> ตาดา นี่แหละเอาพอได้อยู่พอได้อยู่ โอเคเราต้องรอแป๊บนึงนะลูกนะ เมย์ทำเอง สิ่งที่แม่ต้องระวังคืออะไรรู้ไหมแม่ต้องระวังแขนเมย์จะลงไปโดนในกระทะ แม่เมย์ใช้อันเล็กดีกว่า เอ๊ะเมื่อวานนี้คุณแม่เอาอันไหนให้เมย์ทำ เมื่อวานแม่ว่า ทัพพีมันดีกว่านะ สงสัยมัน